ฉี่ปลาเนื้ออ่อน ใจเย็นนะคะค่อยๆกินนะคะ หลังร้านกับข้าวยังมีเยอะอยู่ <laughs> มึกหรือยังมาอีกสักกึบก็ได้สักครึ่งแก้ว ขอเนี่ยขอเนี่ย ไม่ราดกะทิอ่ะ
ใส่เอาเอง
อืม เอาแบ่งครึ่งหนึ่งอ่ะกินบ่หมดดอก แล้วก็อย่าเพิ่งใส่กัน
ตักเอาใส่ถ้วยแล้วก็แบ่งเอาเองดีกว่า บ่พอเขาก็ เอาใส่ใส่ถุง มีเกลือให้มาก
ฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อนจ้าที่ร้านเอกเขนก ฉะเชิงเทรา